สวัสดีเด้อค่ะ มาเที่ยวทะเลเด้อค่ะ <laughs> ไปเที่ยวทะเลกันค่ะ ฟังเสียงคลื่นทะเลเด้อจ้า วันอาทิตย์เนาะจ้ะเนาะ <laughs> วันอาทิตย์ มาเที่ยวทะเลกันเด้อ แดด มันจะมีแดด อยู่เกาะก่อนมันจะมีแดด เพิ่งจะเห็นแดดแม่จันหอม เอาไปกินหนึ่งปลากับแม่จันหอมพึ่งมา แม่จันหอมสวัสดีจ้า ตื่นแล้วบ่ แม่จันหอมเป็นแต่หนาวบ้านแม่หอมนะ บ้านก่อนคงจะมีแดดในรอบเดือน มาเที่ยวทะเลจ้ะแม่หอมมาเที่ยวทะเล <laughs> แม่จันหอมมาเที่ยวทะเลเด้อ <laughs> แม่จันหอมหัวใจกอดกอด <laughs> สวัสดีวันหยุดด้วยแม่หอม สวัสดีวันหยุดค่ะแม่หอมบ่คันได้ออกจากที่นอนแท้ๆเลยนี่ <laughs> มาฟังเสียงคลื่นทะเลจ้ะแม่หอม ขอบคุณหลายๆค่ะแม่หอม ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ แม่จันหอมไปกินหนึ่งปลา ไปกินหนึ่งปลากับแม่จันหอม <laughs> มีหอดน้ำซ่าพอไปเก็บ ไปเก็บยางซอยลุงศักดิ์เนาะแม่หอม สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะแม่หอมเพิ่งตีห้าบ่ กินไปนำก็เมาหมอยไปพร้อมจ้า จ้าแม่หอมแม่นแม่น ก่อนก็เมาหมอยไปนำก่อนมัดผักก็เมาหมอยไปนำ <laughs> น้ำน้ำกำลังขึ้นคักค่ะ น้ำขึ้นคัก แต่หั้นบ่ท่วมเกาะก่อนดอก คันเวลาน้ำขึ้นบ่ท่วมเกาะก่อน เพราะเกาะ อั่น เกาะที่ก่อนอาศัยอยู่น่ะมันสูงอยู่ สูง แม่นจ้ะแม่หอม กินไปนำก็เม้าท์มอยไปนำซี้นะ ก่อนมาเปิดการมองเห็นนิดนึงนะแม่หอม แม่หอมมีธุระก็บ่เป็นหยังนะแม่หอม <laughs> มันเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนาะ วัน อ่า วันหยุดพักผ่อนจ้ะแม่หอม ก็เลยมาขึ้นไลฟ์นิดนึง <laughs> ร้อน คันแดดออกก็ร้อน แม่นจ้ะ บ้าน อั่น บ้านลุงศักดิ์มีแต่ปลาตัวใหญ่ใหญ่ เลามีออเดอร์ตั้งบักยี่สิบกิโลพู้นน่ะ <laughs> มื้อนั้นได้ยินแม่หอมว่าไปเก็บ ไปเก็บยางช่วยลุงศักดิ์แต่ตีสาม <laughs> อา แม่หอม เออ มื้อนี้ มื้อนี้ไปตึก อั่น เป็น ไปหาปลานำลุงศักดิ์ มาเด้อค่ะ มาเที่ยวทะเลค่ะ มาเที่ยวทะเล ร้อนอ้าวอยากโดดฮอดน้ำพู้นก่อน <laughs> แต่ร้อน ร้อน เล่น เล่นน้ำบ่มีหมู่เล่นดอกจ้ะ แต่คันเล่นน้ำนี่เย็นดีเดะจ้ะ เล่นดีแต่หั้นเหนียว ข้อความนี้ถูกระงับ ว่าซั้นว่า <chuckles> ฟังเสียงคลื่นธรรมชาตินะจ๊ะ แม่หอมหัวใจกอดกอด <chuckles> ขอบคุณหลายหลายค่ะแม่หอม ขอบคุณหลายหลาย เดี๋ยว อั่น มื้อแลง แม่ตื่นตีหนึ่งทุกมื้อ <laughs> แม่หอมตื่นแต่ดึกจ้ะ แม่หอมตื่นแต่ดึกแล้ว อีกจักหน่อยหลับ หลับต่อบ่นี่แม่หอม คันหลับต่อนี่สิประมาณหกโมงเจ็ดโมงพู้นเดะค่อยตื่นแม่นบ่ คันหลับต่อนี่ <chuckles> แม่หอมตื่นดึกเนาะ <chuckles> เป็นตาหนาวบ้านแม่หอม ซ้อมร้องเพลงไปแม่หอม ซ้อมร้องเพลงไป <laughs> แม่หอม แม่หอมซ้อมร้องเพลง อ่า ร้อง ร้องแข่งกันกับแม่ไก่เนาะ <chuckles> ปีใหม่ อืม อยู่นี่เขาก็เฮ็ดไฟแล้วเดะแม่หอม เฮ็ด อั่น เขา เขา เขาเฮ็ดไฟคริสต์มาสแล้ว แต่ก่อน ก่อนบ่ได้อยู่ในเมืองเนาะ บ่ได้ไป บ่ได้ไปถ่ายไฟคริสต์มาสอิหยังดอก น้ำใสเนาะ แม่เลาอยากไปอยู่เงียบเงียบจั่งซั้นล่ะว่าซั้นว่า <chuckles> เงียบแม่จ้ะ แม่หอมเงียบ อยู่นี่เงียบคักจ้ะ บ่ อั่น เพราะว่าบ่มีผู้ใดเลย เงียบอยู่จ้ะ แม่หอมเงียบอยู่จ้ะ สิได้ยินแต่เสียงคลื่นทะเลเดะแม่หอม ได้ยินแต่เสียงคลื่นทะเล หลังเกาะหั้งแรงคักเสียงคลื่น แม่หอมไปนอนต่อเด้อแม่หอมไปนอนต่อบ่เป็นหยัง <laughs> ก่อนมาเปิดการมองเห็นนิดหนึ่ง ก่อนเห็นอั่นน้ำทะเลมันอั่นมันขึ้นหลายขึ้นหลายแล้วก็บัดนี้อั่น อ่า แล้วมีแสงแดดนำแหมแม่หอมแสงแดดคันคันน้ำทะเลมีแสงแดดมันสิสวยเนาะจ้ะสวย มื้อนี้คันอั่นมื้อนี้คันอั่นอิหยังเกาะ มื้อนี้คันอั่น คันฝนบ่ตกเดี๋ยวคันอั่น คันก่อนสิไปถ่ายตะวันตกดินอยู่ <laughs> มื้อนี้ลงคลิปบ่เช้าก่อนแม่หอม อันนั้นอันก่อนดาวน์โหลดไปอยู่เดะแม่หอมแต่แฮ่งช้าช้ามือถือก่อนช้าช้า หรือเน็ตก่อนช้าบุ <laughs> ก่อนดาวน์โหลด อ่าสามสี่ชั่วโมงแล้วแม่หอมบ่ทันได้ดาวน์โหลดไปอยู่ช้าแรงเน็ตก่อนช้าแรง มื้อนี้ลงคลิปบ่ อันนั้นก่อนดาวน์โหลดไปอยู่จ้ะแม่หอมบ่บ่ทันได้อั่นไปอยู่เน็ตก่อนแหมช้าแรง ยายจันหอมว่าบ่ทันได้มีเวลาซ้อมอยู่ <laughs> จะสู้จะสู้แม่ไก่บ่ได้เดะแม่หอมจะสู้แม่ไก่บ่ได้เดะ <laughs> เป็นตาม่วนเนาะแม่หอม กับแม่ไก่ อยู่ใกล้ใกล้กันแหม อยู่ใกล้ใกล้กัน ดีจั่งหนึ่งเดะ แม่กับลูกไปอยู่ใกล้ใกล้กันจั่งซี้นะแม่หอม ป้าจ๋าพาสุขสวัสดีค่ะป้าจ๋า <laughs> ป้าจ๋าหัวใจกอดกอดนะจ๊ะสวัสดีค่ะป้าจ๋าสวัสดีค่ะ เกาะที่สาวก่อนอยู่มันใหญ่บ่ อั่นเกาะที่ก่อนอยู่ตรงนี้เนี่ย อั่น เพิ่นว่ายี่สิบไร่แหมจ้ะแม่หอม เพิ่นว่าเนื้อที่ประมาณยี่ อ่า ยี่สิบไร่แหมจ้ะแม่หอม เกาะที่ก่อนอยู่นี่ แต่ว่าอยู่ในเมือง อยู่ในเมืองนั่นประชากร อั่น อ่า อยู่ในเมืองเนาะ มัน มันสิเป็นรูป อ่า อยู่ในเมืองน่ะมันสิ มันบ่ใหญ่แต่ว่ามัน มันสิเป็นรูป อั่น เขาเอิ้นว่าเม็ดบักถั่วดินบ่แม่หอม เม็ดบักถั่วดินเนาะ มันจะเป็นรูปเม็ดบักถั่วดิน จั่งใดล่ะ อยู่ในเมืองประชากรที่เขาตรวจสอบปีที่แล้วนั่น สองหมื่นกว่าหนึ่งเดะแม่หอม ประชากรน้อยน้อยอยู่นี่ <laughs> อั่น ตอนก่อนมาใหม่ใหม่น่ะสี่หมื่นกว่าเนาะ ประชากรสี่หมื่นกว่า เดี๋ยวนี้ลดลงเหลือสองหมื่นกว่าว่าซั้น อันที่ก่อนว่าเดะนี่ อันที่ได้ยินเขาเว้าเดะนี่ว่าประชากรลดลง เพราะคนส่วนมากเขาเจ้าก็ออกนอกประเทศเนาะจ้ะ ออกนอกประเทศไปเฮ็ดงานทางอื่น อ่า ป้าจ๋าสวัสดีกับแม่หอมเนาะจ้ะเนาะ แม่หอม อั่น สวัสดี อั่น กับป้าจ๋า อันนั้นสวนก่อน อั่น ตัดบักพร้าวนี่ก็คือสี่ สี่ส่วนหนึ่งของ อั่น ของเกาะเนาะจ้ะ ของเกาะ ก่อนก็คือตัด ตัดต้นบักพร้าว อั่น ตัดต้นบักพร้าว อ่า หนึ่งส่วน อั่น สำหรับเกาะนี้เนาะจ้ะเนาะ ตัดต้นบักพร้าว ตัดต้นบักพร้าวประมาณห้าร้อยกว่าต้นนี่ล่ะจ้ะ ที่เฮ็ดสวนเฮ็ดเรือนเฮ็ด อ่า เฮ็ดศาลาอิหยังนี่ อยู่นี่ ป้าจ๋าหัวเราะ ป๊าด แม่หอม แม่หอมสุดปังนะ ลง <laughs> รถเด้อเมื่อวานแม่ได้สิบห้า แม่หอมสุดปังเลยจ้ะ ปังปังแม่หอมปัง แม่หอมปังคลิปยาวเนาะจ้ะเนาะ ป๊าด แม่หอม แม่หอมสุดปัง <laughs> แม่หอม <laughs> แม่หอมปังปังนะจ๊ะ <laughs> ป้าจ๋าหัวใจกอดกอดกอดเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะป้าจ๋าขอบคุณหลายๆมาเที่ยวทะเลเด้อป้าจ๋ามาเที่ยวทะเลจ้ะ ก่อนจะไปโดดน้ำอยู่แล้ว <laughs> แต่มันทั้งเหนียวแม่แม่หอม เหนียวแม่ป้าจ๋าน้ำทะเลเหนียวเหนียว อย่าไปโดดน้ำอยู่แต่เราต้องมาอาบน้ำอันนี้อีกไง ไปนอนแช่เล่น แต่อันนั้น แต่เราต้องมาอาบน้ำ อั่น น้ำจืดออกเนาะ มันเหนียวตนเหนียวตัว คันลงทะเล ส่วนมากก็สิ อั่น ส่วนมากก็สิบ่อันนั้น อ่า ก็สิบ่ค่อยเล่นดอก <chuckles> ทะเลสวยเนาะป้าจ๋า แม่นแม่หอมมันเป็น มันเป็นเกาะซื่อซื่อแหมแม่ อั่น แม่หอม เป็นเกาะน้อยน้อย อั่น รูปเกาะนั่นก็คือเม็ดบักถั่วดินล่ะแม่หอม เม็ด เม็ดบักถั่วดินเราน่ะ เม็ดบักถั่วดินแล้วก็ อั่น ทะเลก็คือเป็น เป็นกลางของถั่วดินน่ะแหมจ้ะ มันสิเป็นยาวยาวถนนเส้นเดียวเดะแม่หอม ถนนเส้นเดียวจ้ะในเมืองน่ะ ถนนเส้นเดียวเลย อั่น อ่า ขี่ อั่น อั่น แซงกันก็บ่ได้เนาะจ้ะเนาะ แซงกันก็บ่ได้ ในเมืองน่ะแซงกันก็บ่ได้ อันนั้น คือแบบ อั่น คือแบบว่ารถ รถมันติด รถมัน อั่น ถนนเส้นเดียวแล้วก็แซงบ่ได้เนาะจ้ะ ใน ในเมืองนอก นอกจาก อั่น นอกจากเขาเอิ้นว่า Long Island Long Island ก็คือ อั่น อ่า จาก อั่น จากที่นั่นบ่แม่นในเมืองแล้วจั่งค่อยแซงได้นะ คันในเมืองนั้นห้ามแซงเลยแหละ แล้วมันก็แซงบ่ได้ดอก <chuckles> มันรถ รถ รถมันหลาย หาหม้องจอดก็ว่ายาก มัน อั่น เมืองน้อยน้อยหนึ่งเนาะ จ้า เป็น เป็นเมืองน้อยน้อยแม่หอม เป็นเมืองประชากร อั่น ที่เขาสำรวจว่าเดี๋ยวนี้มีสองหมื่นกว่าคนหนึ่งแม่หอม ตอนข้อยมาใหม่ใหม่น่ะเขาเจ้า เขาเจ้าสิมาสำรวจซุปีเดะแม่หอม เขาเจ้าสิมาสำรวจซุปี อ่า แต่เก่านั่นเขาเจ้าสิขี่เรือมาสำรวจว่าเกาะกอนนี้มีจักคนจั่งซี้นะจ้ะ ก็เขียนชื่อเขียนหยังลงจั่งซี้นะ เขาเจ้าสิมาสำรวจประชากรซุปี ป้าจ๋า ขอบคุณหลายหลายค่ะป้าจ๋า ขอบคุณหลายหลาย คันแดด <chuckles> แดดหลาย อั่น อั่น ก็ร้อนเนาะจ้ะเนาะ ร้อน คันฝนตกหลายก็บ่มีแดด <chuckles> จักสิเอาจั่งใดพอกะเทิน <chuckles> แม่ คลิปสาวก่อนวัย บางมื้อแม่ ช็อต บางมื้อแม่ก็คลิปยาว ขอบคุณหลายหลายค่ะแม่หอม ขอบคุณหลายหลายเนาะจ้ะ ขอบคุณจากใจจริงเลยจ้ะแม่หอม แม่หอมสุดปังคลิปยาวเนาะจ้ะเนาะ <chuckles> แม่หอม ก่อนอัน <laughs> ได้มื้อละเล็กมื้อละน้อยแม่หอมเอ๊ย <laughs> แม่หอมสุดปัง เดือนนี้แม่หอมก็สิได้ถอนอีกเดะนี่ คันว่าจั่งซั้น วันนี้วันพระเนาะจ้ะ วันพระ อั่น น้ำก็สิขึ้นคัก เอ่อ ทะเล อั่น น้ำแห้งก็สิลดคักจั่งซี้นะจ้ะ โอเคเด้อจ้ะ กดเอาสิบห้านาทีพอ <laughs> เปิดการมองเห็นสิบห้านาทีแม่หอม อืม ขอบคุณหลายหลายค่ะแม่หอม ขอบคุณ อ่า แม่จันหอมนอร์เวย์เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณป้าจ๋าเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้เกาะนั้นมีสาวกอนอยู่ผู้เดียวติ <laughs> แม่หอม แม่นแม่หอม เกาะ อั่น เกาะนี้ อั่น มีกอนกับแฟนอยู่สองคนนี่ล่ะแม่หอม เจ้านายเพิ่นก็ อั่น สิมาเดือนมกรานี่ล่ะจ้ะ เดือนมกรา เพิ่นสิ อั่น รอบนี้เพิ่นสิมาอยู่เป็นเดือนอยู่จ้ะ เพิ่นสิมาอยู่เป็นเดือนอยู่รอบนี้ เดือนหน้า เดือนหน้าเจ้านายก็มาจ้ะ เพิ่นสิไปไปมามาจั่งซี้ล่ะจ้ะ เพิ่นมาเฮ็ด อั่น ธุระงานเพิ่น เพิ่นก็บินไปไปมามาเนาะจ้ะเนาะ <laughs> แม่นแม่หอม ตั้งขโมอยู่ อั่น อันนั้น <laughs> ตอนนี้ ตอนนี้มีแต่กอนกับแฟนอยู่นี่ล่ะแม่หอม คือคล้ายคล้าย อั่น กอน อั่น กอนอยู่นี่ก็คือ อั่น ก็คือ อั่น เอาเว้า เว้าใช้ง่ายก็คือเป็น เป็นเกาะส่วนตัวเนาะแม่หอม เป็นเกาะส่วนตัวเนาะจ้ะ <laughs> มาดูแลเกาะให้เพิ่นอยู่นี่ล่ะแม่หอมเป็นยามเป็นยามเฝ้าเกาะจ้ะ เป็นยามเฝ้าเกาะเบิ่งคนไปคนมาเบิ่งเฝ้าของ เฝ้าของให้เพิ่นล่ะเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นก็ปล่อยถิ้มเกาะบ่ได้เนาะจ้ะเนาะคันคันเพิ่นไปทางอื่นเพิ่นไปปล่อยถิ้มเกาะบ่ได้เพราะว่า เราก็บ่รู้เนาะย้านย้านเขามาขโมยของจั่งซี้นะจ้ะ บ่คือบ้านแม่หอมเดะ <laughs> บ้านแม่หอม บ่บ่มีลักเล็กขโมยน้อยเนาะจ้ะเนาะ อยู่นี่โอ๊ย ขนาด อั่น กวนอยู่อยู่เขาก็ อั่น เขาก็ยังเอา <laughs> เอาเอาซุสิ่งซุอย่างซุแนวเนาะโอเคค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะแม่หอมอ่ายายจันหอมนอร์เวย์แล้วก็ป้าจ๋าพาสุขเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกกำลังใจเลยจ้ะมาเปิดการมองเห็นนิดหนึ่งก็พอ <laughs> ไปแล้วเด้อค่ะแม่หอมขอบคุณหลายๆเด้อแม่หอม สวัสดีเด้อค่ะป้าจ๋ากับแม่หอมเนาะจ้ะเนาะ